เสียงเวลาที่พูดได้ยินไหมครับ ตอนนี้ผมก็พูดอยู่นะครับผม หายใจเข้า หายใจออก ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ตัวนี้เป็นชุดหน้ากากของ สาม เอ็ม นะครับ สามารถเปลี่ยนผ้ากรองได้ ผมก็สั่งมาเพื่อที่จะเอามาไว้เชื่อมเหล็กนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะป้องกันควันได้สารเคมีได้ แล้วก็ฝุ่นละอองได้ด้วยนะครับผม ตัวหน้ากากนะครับเป็นแบบนี้ เอาไว้สวมหัวแล้วก็สวมเข้ากับครอบจมูก นี่เป็นแบบนี้ ในนี้ก็จะมีผ้ากรองมาให้อยู่แล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ สองตัวซ้ายขวาประกอบให้ตรงร่องนะครับ เขาก็จะมีตัวริมให้สามตัวแบบนี้นะครับ เราก็ หันเข้าไปให้ตรงนะครับ แล้วก็บิดล็อก ปึ๊บ แบบนี้มันก็จะล็อกแล้วนะครับนี่ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ อ่า สองข้างเป็นแบบนี้นะครับ ผ้ากรองกับฝาครอบที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ประกอบใส่เข้าไปที่ตัวด้านข้างแก้ม ก็ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ ผมก็ประกบเข้าไปเลย ปั๊บ กดล็อกนะครับ สองข้างเลย ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับผม เดี๋ยวลองใส่ดู ตรงสายตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเลื่อนได้เข้ากับขนาดหัวของเรา รวมถึงขนาดตรงด้านหลังนี้ด้วยนะครับ ที่สวมปุ๊บ ความรู้สึกที่ใส่นะครับ ใหม่ๆก็จะอึดอัดนิดนึง แต่ว่าผมใส่จนเคยชินแล้วล่ะ ตัวตรงเนี้ย ตัวซิลิโคนตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะเข้ากับรูปจมูกของเราพอดีและรูปปากพอดีเลยนะครับผม มันก็จะไม่ให้อากาศหรือว่า สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในบริเวณลมหายใจเราเลยนะ ตรงนี้นะครับผม การหายใจจะผ่านตัวกรองตรงนี้เท่านั้นนะครับผม สังเกตได้เวลาที่เราพ่นสีอะพ่นเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยมันจะเป็นสีติดเต็มเลย อ่า ตรงนี้นะ เพราะว่าเวลาเราหายใจอ่ะมันดูดเอาตรงนี้เข้าไปนะครับ การหายใจก็คล่องดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม แต่ว่าจะไปเปรียบเทียบกับตอนที่ไม่ใส่เลยไม่ได้นะครับผม เพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีลมอั้นบ้างนิดหน่อยนะครับผมเนี่ย สังเกตว่าตรงเนี้ยเขาจะมีโพรงอยู่นะครับผม โพรงตรงนี้ เวลาที่เราหายใจออกอ่ะ ตรงสีขาวๆตรงนี้ซึ่งเป็นคล้ายๆแบบแบบการการลมเข้าอ่ะ แต่ว่าลมมันจะออกได้เวลาเราหายใจออกมันก็จะออกทางนี้ผ่านไอ้แผ่นสีขาวๆตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาออกที่โพรงจมูกตรงนี้นะครับ เวลาหายใจเข้าก็ผ่านตรงนี้ เวลาหายใจออกก็ออกตรงนี้นะครับผม มันก็หายใจได้สะดวกดีนะครับ เวลาที่แผ่นกรองมันตันนะครับ เราก็ซื้อมาเปลี่ยนเป็นแพ็คได้เลยไม่แพงนะครับผม ตัวนี้ถ้าใครอยากได้ก็สั่งซื้อได้เดี๋ยวผมหาลิงก์มาทิ้งไว้ให้นะครับผม มีประโยชน์มากนะครับผม save ตัวเองได้ไปซื้อมาใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะนี่